นอนแช่น้ำที่ภูเก็ตในบรรยากาศสุดฟิน
ตอนนี้เราก็กำลังล่องเรือยอชต์อยู่นะครับผม <laughs> เท่ๆอย่างนี้เลยนะ ภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวชื่อดังสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ว่าใครๆก็อยากมา ว่าแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมลุย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผม Tony KokkuSan ในรายการ The Outdoor Diaries รายการที่จะพาเพื่อนๆออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็สร้างบันทึกเรื่องราวความทรงจำดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมลุย ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วนะครับ ที่ไม่ได้เดินทางด้วยบรรยากาศแบบนี้นะ ได้ออกเดินทางทันที
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่สนามบินภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งแรกเลยนะครับนี่ที่ผมจะได้มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตจริงจังแบบนี้นะคือจริงๆแล้วผมเนี่ยเคยมาที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อตอนสมัยยังเป็นเด็กๆอยู่เลยนะครับแต่ว่าคือตอนนั้นมันเด็กมากจนจำอะไรแทบไม่ได้เลยก็ตีเป็นว่าไม่เคยมาเลยดีกว่าเนอะและนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับโอเคครับผมพร้อมแล้วแต่ว่ายังไปลุยไม่ได้นะต้องรอ partner ของผมก่อนคือเรานัดกันมาเจอที่สนามบินภูเก็ตนะครับแต่ว่า partner ของผมเนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงผมเลยขอแวบออกมาหากาแฟดื่มที่แชร์คาเฟ่นะครับที่นี่เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับสนามบินภูเก็ตเลยบรรยากาศดีมากมีเมนูเยอะแยะแล้วก็กาแฟอร่อยนะครับถ้าใครบินมาที่สนามบินภูเก็ตแล้วกำลังมองหาร้านกาแฟใกล้ๆผมแนะนำที่นี่เลยครับ เย้ในที่สุด partner ของผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นภูเก็ตทริปครั้งแรกของพวกเราเลยไปพวกเราพร้อมนะครับงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่านะลุย นี่เลยครับพวกเราจะขอเริ่มต้นทริปนี้ด้วยการมารับประทานอาหารอร่อยๆกันที่บ้านอาเจ้าสำหรับที่นี่นะครับก็จะเป็นร้านอาหารที่เปิดทำการมาอย่างยาวนานของจังหวัดภูเก็ตเป็นร้านอาหารที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ต่างๆมากมายเป็นสถานที่ที่รวบรวมอุปกรณ์ของใช้ต่างๆภาพวาดภาพเขียนงานศิลปะต่างๆที่ถูกนำมาเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยในส่วนของรสชาติอาหารนะครับความอร่อยเนี่ยระดับมิชลินไกด์เลยนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นด้วยเครื่องดื่มก่อนเลยนะครับน้ำสับปะรดภูเก็ตคือทางร้านเนี่ยแนะนำเมนูนี้มากๆเลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบในการดื่มน้ำผลไม้เป็นอย่างมากเลยครับและน้ำสับปะรดของที่นี่นั้นก็อร่อยถูกใจผมมากๆต่อมาก็จะเป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำให้กับพวกเราในวันนี้นะครับคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาเข้ามาร้านอาหารแล้วก็มักจะถามกับทางร้านว่าวันนี้ที่ร้านมีเมนูอะไรแนะนำบ้างแล้วก็มักจะสั่งอาหารตามที่ทางร้านแนะนำมาเลยนะครับและเมนูที่ทางร้านได้แนะนำให้กับพวกเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วย หมี่กรอบกุ้งสดหมี่กรอบที่เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานแบบดั้งเดิมที่มาพร้อมกับกุ้งแน่นๆเลยนะครับ รสชาตินั้นมีความกลมกล่อมหวานละมุนอมเปรี้ยวนิดๆกุ้งเนี่ยสดมาก คือกินรวมกันแล้วรสชาติของอาหารนั้นผสมผสานกันออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยล่ะครับ ต่อมาแกงเงาะหมูย่าง เมนูนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้างแปลกดีนะครับ หมูย่างที่มีรสชาติเฉพาะตัวมาพร้อมกับแกงเผ็ดที่เครื่องพริกแกงที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับผมที่เขาทำขึ้นมาเองนะ ผสมกับความหวานตามธรรมชาติของผลไม้อย่างเงาะทำให้รสชาติของอาหารจานนี้นั้นเนี่ยอาออกมาผสมผสานกันแล้วแบบอืมมันลงตัวนะครับผมอร่อยแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ คือตอนแรกเนี่ยผมก็มีคิดในใจนะครับว่าเฮ้ยรสชาติมันจะเข้ากันได้จริงๆหรอ คือรสชาติมันจะไม่ออกมาแบบแปลกๆใช่ไหมอ่ะคือแต่พอได้ลิ้มลองแล้วนะครับอืมว้าวอร่อยนะครับผม ต่อมาเมนูสุดท้ายของพวกเรานะครับก็จะเป็นหมูฮ้องภูเก็ตหมูสามชั้นต้มกับเครื่องสมุนไพรที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบน้ำส้มแล้วก็โรตีกรอบนะครับให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกับอ่าเมนูข้าวขาหมูนะแต่ว่าเป็นหมูสามชั้นกับโรตีแทนคือพอกินรวมๆกันแล้วเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยล่ะครับเนื้อหมูเด้งๆกำลังดีโรตีแบบบางกรอบราดด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนิดๆนะครับผมฟินสุดๆไปเลยล่ะครับคือต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านระดับมิชลินไกด์ไม่กี่ร้านนะครับที่ผมได้มีโอกาสรับประทานแล้วรสชาติอาหารประทับใจผมคือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมเนี่ยเคยกินอาหารที่ได้ระดับมิชลินไกด์หรือว่ามิชลินสตาร์มาบ้างพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ประทับใจไปซะทุกร้านนะครับคือบางร้านเนี่ยร้านอาหารเล็กๆริมถนนนะครับผมตามข้างทางเนี่ยรสชาติอร่อยกว่าเยอะเลยแต่ว่าคือร้านพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถรักษาคุณภาพแล้วก็มาตรฐานได้ดีเท่านั้นเองโอเคครับเอาเป็นว่าขอสรุปเลยนะร้านนี้เนี่ยดีมากๆเลยแหละครับอร่อยถูกใจพวกเราแนะนำเป็นร้านห้ามพลาดสำหรับที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ โอเคครับผมท้องอิ่มแล้วเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะตอนนี้เราจะไปดูห้องพักกันนะครับสำหรับที่พักของพวกเราในทริปนี้พวกเราจะไปพักผ่อนกันที่ Crest Resort Pool and Villas นะครับว้าวหรูหราอลังการงานสร้างเลยล่ะครับ
เออโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะ นี่เลยครับผมห้องที่เราพักนะครับ ชื่อจะได้บรรยากาศแบบนี้เลย แต่ว่าสภาพห้องอาจจะเละนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert สวยๆให้ดูแทนเพราะว่าเราแอบนอนไปแล้วหนึ่งคืนนะครับผม ก็ที่ห้องนะครับผมจะได้เป็น เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกัน นี่ครับผมห้องกว้างขวางใหญ่โตมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม มี ได้นี้เดี๋ยวผมให้ดู ฟึบฟึบ ขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าข้างนอกสว่างมาก โอเค นี่เลยครับผม <laughs> ได้วิวแบบกว้างๆแบบนี้เลยนอนแช่น้ำสระว่ายน้ำใหญ่โตนะครับผมสวยงาม
ห้องพักที่พวกเราเลือกมาพักกันในทริปนี้นั้นจะเป็นห้องพักแบบ Premier Pool Villa นะครับ คือจะเป็นห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน คือมีครบทุกอย่างจริงๆเลยนะครับ ห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่น ชุดกาแฟ อ่างอาบน้ำภายในห้อง การตกแต่งต่างๆหรูหราสวยงามสระว่ายน้ำแบบ outdoor มองเห็นวิวทะเล จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกนั้นพวกเราอยากได้ห้องที่เป็น panorama pool villa มากกว่านะครับ คือวิวนั้นเนี่ยน่าจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอดีห้องของที่นี่นั้นเขาไม่ว่างนะครับผมในช่วงที่พวกเรามาพักนะ แต่ก็โอเคครับผมไม่เป็นไรนะ ห้องนี้ก็พอได้อยู่ พอตกเย็นนะคะเพื่อนของพวกเราที่ภูเก็ตก็มาชวนพวกเราไปกินข้าวกันที่หาดราไวย์อ่าได้คนท้องที่มาพาเที่ยวนะครับผมพวกเราก็จะไปกินอาหารทะเลแบบสดๆกันเลยสำหรับที่นี่นะครับก็จะเป็นตลาดที่เพื่อนๆสามารถเดินมาเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆแล้วก็นำไปให้ทางร้านเขาเนี่ยทำอาหารให้กินได้เลยว้าวกุ้งมังกรเจ็ดสีของดีทะเลใต้จัดมาหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยครับนี่เลยครับสำหรับกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับผมเอาไปทำซาซิมิกินแบบสดๆเนื้อเด้งๆมีเลือดกุ้งมังกรให้ด้วยนะครับอ๋อสำหรับกุ้งมังกรเนี่ยเพื่อนๆสามารถบอกให้ทางร้านแบ่งครึ่งนำไปทำเมนูอื่นได้ด้วยนะครับอ่าอย่างพวกเราเนี่ยเราเลือกให้ทางร้านนำไปทำอบชีสมาให้ด้วยนะครับผมนอกจากกุ้งมังกรแล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูอาหารทะเลอื่นๆอีกมากมายเลยเรื่องรสชาติเนี่ยคงไม่ต้องพูดเยอะเลยล่ะครับเพราะว่าทุกเมนูนั้นเราไปเลือกซื้อวัตถุดิบกันมาแบบสดๆเลยแล้วนำมาให้ทางร้านเนี่ยปรุงให้สุกๆใหม่ๆเลยนะครับผมรสชาติเนี่ยอร่อยแน่นอนกินไปดื่มไปนะครับผมพอกลับถึงห้องรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วนะครับผมตื่นเช้ามาพร้อมกับบรรยากาศที่สดใสเลยนะครับมองออกไปเนี่ยเห็นวิวทะเลสวยๆเลยนี่เลยครับผมพร้อมด้วยชุดอาหารเช้าแบบลอยน้ำในสระน้ำหน้าห้องของพวกเราเลยรับประทานอาหารกลางสระว่ายน้ำท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยแหละครับว่าฟิน
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะกินมื้อเช้านะซึ่งไม่เช้าแล้วสายนะมัวแต่ถ่ายรูปเล่นกันอยู่ก็นี่นะครับผม floating แบบนี้นะกินกลางสระแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับ
พอรับประทานอาหารเสร็จแล้วพวกเราก็ขอลงเล่นน้ำย่อยอาหารกันสักหน่อยนะครับอ๋อไม่ต้องห่วงนะครับช่องของพวกเรานั้นยังไม่เป็นคอนเทนต์สิบแปดบวกนะเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับพวกเรานั้นเป็นคู่แบบนี้ครับ พอเริ่มบ่ายๆพวกเราก็จะออกไปนั่งเรือเล่นกันนะครับไปไปนั่งเรือเล่นกันดีกว่านะนี่เลยครับวันนี้พวกเราจะไปนั่งเรือยอชต์กันนะครับมาภูเก็ตทั้งทีก็ต้องออกไปนั่งเรือยอชต์แบบส่วนตัวเล่นกันดูนะพี่กัปตันกำลังนำใบเรือขึ้นแล้ว พวกเราเลือกใช้บริการเรือของ Banana Beach เกาะเฮนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาดูแลพวกเราดีมาก ให้ความเป็นส่วนตัวแบบว่าสุดๆเลยครับ เรือก็ใหญ่ด้วยนั่งสบาย มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครัน มีอาหาร มีเครื่องดื่มเตรียมพร้อมไว้ให้พวกเราครบเลย คือนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับ ที่ได้มานั่งเรือยอชต์แบบส่วนตัวแบบนี้นะ ซึ่งสนุกมาก มีมุมให้นั่งเล่น พักผ่อนชมวิว ถ่ายรูปนะครับผมได้ตลอดทางเลย เรียกได้ว่าเพลินมากๆเลยล่ะครับ
Oh. Mm. A picture's worth a thousand words, but it can't say it all. It's got you and me, a bottle of Beam, the end of a night in the middle of fall. What about how did we get there? How did it end? Watercolor painted skies. Do you remember all that we did? Tell me you didn't forget. Holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive. Parked way out on the edge of a cliff, singing my, my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside a photograph. Ooh, I hope you remember that. Your hair was wet, we were smiling, arms around each other. It doesn't show if the night would go. You didn't hear me tell you I loved you. Back at your house, there was something about my shirt hanging off of your shoulder, making me feel I don't know how I can still see you now. Holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive. Parked way out on the edge of a cliff, singing my, my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that.
แล้วหลังจากที่พวกเรานั่งเรือกันมาประมาณ สี่สิบ นาที ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงกันที่บริเวณ Banana Beach เกาะเฮนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นหาดทรายขาวๆ น้ำใสๆสวยๆเลยนะครับ แถมมีกิจกรรมต่างๆให้ทำอีกมากมายเลย อย่างเช่นพายเรือคายักใสนะครับ หนึ่งในกิจกรรมสุดโปรดของผมเลยนะ
ครับผมตอนนี้เราก็มาพายคายักใสกันนะ ลอยน้ำแบบใสๆเห็นพื้นทรายข้างล่างเลยนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลย แล้วก็ พายเรือสนุก <laughs> อย่างที่ผมบอกมาจากผมเป็นคนชอบพายเรือมาก อืมบรรยากาศน้ำทะเลที่นี่สุดยอดครับใสแน่ว มองเห็น พื้นทรายก้อนหินแล้วก็ อุนิ <laughs> หรือว่าหอยเม่นนะครับผม
ไปเล่นน้ำกัน
Holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive. Parked way out on the edge of a cliff, singing my, my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside a photograph. Holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive. Parked way out on the edge of a cliff, singing my, my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside a photograph.
ก็หลังจากไปเล่นน้ำมาแล้วเหนื่อยๆก็ต้องเติมพลังนิดนึงนะ
หลังจากที่ลงเล่นน้ำกันจนพอใจแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้ว คือการที่ได้ออกมานั่งเรือยอชต์ชมวิว ชมบรรยากาศความสวยงามของทะเลที่นี่ ช่างเป็นอะไรที่ตอบสนองความต้องการของการมาพักผ่อนของพวกเราได้เป็นอย่างดีมากๆเลยล่ะครับ พูดง่ายๆคือฟินมาก
A love song, play this when you love song. Your love song, drowning when you jump on, yeah. Dying to come see what you'll do to me. A love song, play this when you love song, yeah. Amazing, yeah. Front in the back looking crazy. I know that you're thinking what I'm thinking. How you look this good, baby? All to myself, I'm selfish. Round you, I can't help it. You ain't no one else's. You ain't no one else's, yeah. Wondering how did you get here? Taking me for a ride.
ตอนนี้พวกเราแวะมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันต่อที่บริเวณริมชายหาดป่าตองนะครับ คือถ้ามาถึงภูเก็ตแล้วไม่มาหาดป่าตองเนี่ยเขาจะหาว่าพวกเรามาไม่ถึงนะ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือที่พักของพวกเรานั้นอยู่ติดกับบริเวณริมชายหาดป่าตองเลยนะครับ
Drowning when you jump on, yeah. Dying to come see what you do to me. A love song, play this when you love song. Amazing, yeah. Girl, you so fine, I would pay it. Killing them selfies, she's slaying. All in my head, they keep playing, yeah. Keeping this real, no faking. She wants something solid. If I'm being honest, girl, I think we got it. Oh, wondering how did you get here? Taking me for a ride. You came in so unexpected. You make me feel A love song, play this when you love song. Your love song, drowning when you jump on, yeah. Dying to come see what you do to me. A love song, play this when you love song.
ตอนนี้พวกเราก็กลับมากันที่โรงแรมแล้วนะครับ คือที่นี่นั้นเนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ พวกเราเนี่ยเดินหลงทางกันอยู่ตั้งหลายครั้งเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองพาเพื่อนๆนะครับผมเดินชมทางเดินที่จะเดินไปห้องพักของพวกเรากันนะครับ อ่าแล้วสำหรับคืนนี้นะครับพวกเราก็จะมานั่งจิบเครื่องดื่มเบาๆลงเล่นน้ำใต้แสงจันทร์ในยามค่ำคืนนะครับ เช้าแล้วครับผมไปลุยกันต่อเลยดีกว่า สำหรับในวันนี้นะครับผมพวกเรามากันที่ The Rooftop Chinese Restaurant บนโรงแรมเพียภูเก็ตโฮเทลนะครับพวกเราจะมากินเป็ดปักกิ่งลอยฟ้ากันนะครับนี่เลยครับเมนูเด็ดของที่นี่ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งสูตรพิเศษของทางร้านพร้อมด้วยเมนูติ่มซำอื่นๆอีกมากมายคือติ่มซำเนี่ยถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับถ้ามาถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยเมนูนี้นี่เป็นเมนูห้ามพลาดเลยครับเรื่องของรสชาติอาหารที่นี่นั้นก็อร่อยถูกใจมากๆเลยล่ะครับผมหนังเป็ดกรอบๆนะครับกินคู่กับเครื่องเคียงพร้อมด้วยน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านส่วนตัวเนื้อเป็ดเนี่ยทางร้านก็จะนำไปทำเมนูต้มกับผัดมาให้เพื่อนๆนะครับติ่มซำของที่นี่นั้นก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะครับอร่อยถูกใจพวกเรามากๆดูสิครับสั่งกันมาจนเต็มโต๊ะเลยอ่าแล้วพอหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปซื้อของใช้ส่วนตัวกันสักนิดหน่อยเพราะว่าทริปนี้นั้นเนี่ยพวกเราใช้เวลาเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่นี่กันค่อนข้างยาวนานนะครับพอ เริ่มตกเย็นพวกเราก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่แหลมพรหมเทพนะครับหนึ่งในจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแสนสวยของประเทศไทยที่นี่นั้นก็บรรยากาศดีวิวสวยงามมากๆเลยล่ะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวที่ต่างมารอชมพระอาทิตย์ตกดินกันเยอะมากๆเลย
สำหรับมื้อเย็นครับผมกินข้าวที่นี่ฟินสุดๆเลย สุดยอด
ที่บูคิโต by พรหมเทพเครปรีสอร์ทนะครับที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดกับแหลมพรหมเทพเลยเดินเยื้องๆมาทางขวานิดเดียวก็เจอแล้วนะครับอ่าเป็นร้านที่วิวสวยมากๆมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยมานั่งรับประทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินฟินสุดๆไปเลยล่ะครับเรื่องของอาหารนั้นก็ดีกว่าที่พวกเราคาดคิดไว้เยอะมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วตอนแรกพวกเรากะว่าจะมานั่งดื่มชิลๆแล้วก็สั่งกับแกล้มมากินกันนิดหน่อยแต่ว่ากับแกล้มดันอร่อยนะครับเลยสั่งข้าวมากินจริงจังกันไปเลยดีกว่าเนาะสรุปคืออาหารของที่นี่อร่อยครับผมอร่อยกว่าที่เพื่อนๆคาดคิดไว้ตอนที่เพื่อนๆเดินมาเห็นลักษณะของที่ร้านแน่นอนเลยครับคือที่นี่เนี่ยร้านเขาจะเป็นเหมือนกับคาเฟ่นะครับผมพวกเราเลยไม่คิดว่าอาหารเนี่ยจะอร่อยขนาดนี้นะแล้วในสำหรับวันนี้พวกเราก็จะขอจบกันที่ร้านนี้เลยนะครับเพราะว่าดื่มกันจนดึกเลย เช้าแล้วครับเดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะขอพาเพื่อนๆไปดูอาหารเช้าของที่นี่กันดูบ้างนะครับก็จะมีเมนูอาหารให้เลือกหลากหลายเลยนะครับทั้งไทยจีนนานาชาติมีครบเลย แล้วสำหรับในวันนี้นะครับพวกเราก็จะขอไปเดินเล่นในตัวเมืองภูเก็ตกันดูบ้างนะเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีงานเทศกาลอะไรกันสักอย่างนะครับผมคือคนเยอะมากแต่ว่าก็มีของกินเยอะมากๆเลยเช่นกันครับผมแล้วเพื่อนของพวกเราก็แนะนำให้พวกเรามาลองทานเนื้อย่างที่ร้านนี้ดูนะครับผมยากินิคุโกคูคือพวกเราเนี่ยเป็นคู่ที่ชอบทานเนื้อย่างกันมากๆเลยนะครับแล้วเนื้อย่างของที่นี่เนี่ยก็บอกได้คำเดียวเลยครับว่าสุดยอดมากๆน้ำจิ้มคือแบบดีมากนะครับผมกินคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยคือแบบว่าที่สุดแล้วล่ะครับ อ่าและเนื่องด้วยในวันนี้นะครับผมในบริเวณตัวเมืองเนี่ยคนเยอะมากๆเลย พวกเราเลยจะขออนุญาตหนีกลับไปชิลกันที่โรงแรมของพวกเราแทนนะครับอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วที่โรงแรมที่พวกเรามาพักนั้นเนี่ยเขามีโซนต่างๆ มากมายไว้คอยให้บริการด้วยนะครับ ทั้งบาร์แบบ outdoor rooftop สระว่ายน้ำส่วนกลางพร้อมกับบาร์ลานให้นั่งเล่นชมวิว นวดสปาก็มีนะครับผมแล้วก็บรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตกยามเย็นของที่นี่เนี่ยสวยมากๆเลยล่ะครับ และนี่ก็จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นจากหน้าห้องของพวกเราเลย สำหรับดินเนอร์หรือว่าอาหารเย็นเนี่ยครับผมทางโรงแรมเขาก็มีให้บริการนะครับ จะทานที่ห้องอาหารส่วนกลางหรือว่าสั่งมาทานในห้องก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปภูเก็ตแบบ ห้า วัน สี่ คืนของพวกเราที่เน้นมาพักผ่อนแบบว่าพักผ่อนจริงๆเลยนะครับ กิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็สำหรับทริปนี้เนี่ยพวกเราเลือกที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อนในห้องพักของพวกเรา คือห้องพักที่พวกเราได้มานั้นเนี่ยเป็นห้องที่พักผ่อนแบบว่าสบายมากๆนะครับผมมากแบบมากๆผ่อนคลายสุดๆไปเลยล่ะครับผม คือเราลงแช่น้ำเล่นน้ำได้กันแบบว่าทั้งวันทั้งคืนเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนหรือว่าอยากจะมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกันนะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นพวกเรารู้สึกว่าเป็นจังหวัดที่สวยงามและเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ครบครันจริงๆเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายถึงได้รักและก็หลงใหลนะครับผมต่างเดินทางพากันมาเที่ยวชมที่นี่นะครับ
ก็สำหรับในตอนนี้นะครับผมพวกเราคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางของพวกเราก็ช่วยกันกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของพวกเรา อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย